คุณผู้ชมพูดถึงวงการ TikTok นะคะ ถ้าใครยังไม่แบบใจเหี้ยมพออย่าเพิ่งเข้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เข้าไปแล้วมือคุณจะพังนะคะ
เออ
คือมันจะแบบว่ามีแบบคอนเทนต์ให้ดูแบบเพลิดเพลินอะ
เยอะสไลด์กันนิ้วแตกอ่ะเออ
โอ้เป็นชั่วโมงคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกับพี่เอ๋ พรทิพย์คุณผู้ชมภรรยาคนสวยพี่ป๋อ
ค่ะ
ณัฐวุฒิค่ะเพิ่งเดบิวต์เข้าสู่วงการ
อืม
TikTok ค่ะ
หน้าใหม่หน้าใหม่เลย TikToker หน้าใหิม่เออ
จร ง และในช่วงที่พี่เอ๋เขาเข้าวงการใหม่เนี่ยค่ะ ก็มีความเขินนะคะ ความเหนียมอายอยู่จริงคนเข้าแรกๆก็จะแบบมันไม่รู้มุมอะเนาะ
อ๋อยังไงดีนะ
เอ้ยฉันสวยมุมนี้หรือเปล่านะอะไรเงี้ยค่ะคอนเทนต์ที่นำเสนอก็จะเป็นแนวแบบใสๆเป๊ะๆใส่ฟิลเตอร์อ่ะอันนี้มันเริ่มแรก beginner
เออ เริ่มแรกเริ่มแรก
ก็แบบว่ามุ้งมิ้งไปตั้งกล้องตรงส่งยิ้มหวานเนี่ย FC คือนางสวยอยู่แล้วไง FC ก็มากดไลค์เต็มไปหมดค่ะ และเมื่อตั้งท่าได้เข้าที่แล้วนั้นคอนเทนต์ใหม่ๆก็เกิด
ค่ะ
นี่นะคะ
ขึ้น
ต้องฝึก skill แล้วนะ
เดี๋ยวนางไปลากใครมามั่งเนี่ย
คือข่าวนี้พี่ป๋อต้องดูให้ดี เพราะว่าเตรียมมาเซ็นเซอร์เมียอีกแล้วนะคะ
เออ
เนี่ยไงฟิลเตอร์ใหม่เขาบอกเหมาะกับผู้หญิงไทย
ก็คือมีคอนเทนต์ใหม่ค่ะก็มาสายฮาเหมือนพี่ป๋อเลยค่ะเล่นหูเล่นตานี่พลิ้วเลยค่ะ
รู้สึกไง หน้าแม่ไง
แถมยังแบบกวักมือเรียกพี่ป๋อมาสร้างสีสันด้วยเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
อะไร
พี่ป๋อชอบมาดูเธอเอ๋เธอเล่นอะไรเธอทำอะไร
เออ
เธอโป๊ไปหรือเปล่า
เออ
เอ๋ก็บอกเธอมาเล่นด้วยกันเลยนะคะไปชมลีลาดีกว่าค่ะว่าความปราดเปรียวเฟี้ยวเงาะของคุณเอ๋เนี่ยมันเป็นยังไงจ๊ะ
มีคนคุยยัง ถ้ายังไม่มีก็นอน อยู่ไปก็หาข้าวแดกอีกมึงอะ มีคนคุยยัง ถ้ายังไม่มีก็นอน
Are you single?
มีคนคุยยัง ถ้ายังไม่มีก็นอน อยู่ไปก็หาข้าวแดกอีกมึงอะ
นี่นะคะฟิลเตอร์ใหม่นะคะเหมาะกับคนไทย
ดิฉันสะเทือนใจคลิปสุดท้าย
สะเทือนไหมดิฉันนึกถึงหน้าคุณเลยเชอรี่
ก็คนมันหิว
อะไรนะ
แบบไงฟิลเตอร์ใหม่
อ่ะเออ
เขาว่าอะไรนะเขาว่าอะไรนะ
เออ
มีคนคุยยังถ้ายังไม่มีก็นอนไปเดี๋ยวอยู่ไปก็หาข้าวอีกแหละ
ฟิลเตอร์ใหม่นะคะเหมาะกับคนไทย
เออ
แบบไงฟิลเตอร์ใหม่
น่ารักมากแล้วพี่ป๋อกับหน้าตาน่าเอ็นดูมากเลยนะคุณผู้ชม
เออ
นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะพี่เอ๋ก็บอกว่าโอ้โหอยากให้มันอีกหนึ่งคอนเทนต์
ใช่แต่นางสวยเนาะ
สร้างสีสันนะคะ เห็นบอกว่าพี่ป๋อเขาเตรียมแล้วนะคะ
เตรียมอะไรคะเซ็นเซอร์อีกแล้วใช่ไหม
เตรียม retouch อีกแล้ว
โอ้ย
เอาจริงๆพี่ป๋อเอางี้
จะไม่ให้เห็นอะไรเลยเหรอ
ถ้าแบบห่วงมากพี่สิงพี่เอ๋ไปเลย สิงกันไปเลยสิงแล้วก็ทำคอนเทนต์ไปเลย
ไม่ อีกอย่างหนึ่งนะขังไว้ในบ้านนะเอ๋ไม่ต้องออกบ้านเดี๋ยวพี่ออกไปทำงานเองแล้วก็ใส่วิกผมไปแทนพี่
ไม่ได้ อุ้ย
จำเลยรักเวอร์ชั่นใหม่
เอ๋เลย